สวัสดีครับ สวัสดี FC หลายสวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้ หลังจากบ่ได้อัดคลิปไปมื้อหนึงพี่น้องเพราะว่าแอดเดินทางมาต่างจังหวัดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่กะพอมีเวลาถ้าอัดก็อัดจะถ่ายบรรยากาศ การกลับมาต่างจังหวัดให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ พี่น้องกะหลังจากจะมีคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งเข้าเรื่องเล่าของอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีคลิปตอนที่แอดอยู่บ้านนอกกะฝากทุกท่านเบิ่งคลิปเลยนะครับเด้อคลิปนี้เขาจะพูดถึง ฝาก FC ทุกท่านเป็นหูเป็นตาให้อีหลาอุ๋งอิ๋งนำนะครับเด้อเพราะว่าผมไปเห็นข่าวน้องในช่องป๋อมแปม แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามีเพจหนึ่งเอาชื่ออีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาไปเล่นเอาไปโฆษณาการพนันพี่น้อง อันนี้ก็ฝากทุกท่านเป็นหูเป็นตาแทนนะแต่ว่าผมบ่ทันได้เห็นในเพจอะผมพยายามค้นหาอยู่ ผมเห็นช่องเนาะป๋อมแปมลำเพลิน Official เพิ่นเอามาฝาก FC ทุกท่านไปกด report อาจจะเป็นขยี้ข่าวบันเทิงหรือขยี้บันเทิงนี่แหละพี่น้อง จะเป็นเพจหนึ่งที่โลโก้เหลืองๆผมเห็นป๋อมแปมเพิ่นเอามาเตือนผมก็พยายามไปค้นหาว่าจะเอามาเอาอ่านข่าวพี่น้อง แต่ผมก็ค้นหาบ่พ้อผมก็เลยเอาข้อเคลื่อนไหวก็คือ การโฆษณานี่ มันเกินไปพี่น้องน้อง เอาความหมายคือความในบ้านความเป็นน้องในบ้านเพราะน้องเล่นการพนันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันโฆษณาเกินจริงเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ก็บ่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนั้น พวกนี้มันแอบอ้าง มันแอบแฝงหรือเป็นเฟซข่าว fake news เหมือนกับพ่อแหลมที่โดนครับพ่อแหลมที่ก็มีคนเอาไปตอนพ่อแหลมผมเห็นอยู่เพิ่นก็เอาคลิปพ่อแหลมไปผสมกันคำเว้าของเพจมันก็เลยเข้าเป็นเรื่องเล่าวคล้ายๆอีหลาอุ๋งอิ๋งคือกันพี่น้องคล้ายๆจังซั่นล่ะคล้ายๆเพิ่นก็เอาของอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ไปว่าว่ามีบ้านมีรถมีลามีรถพอได้คนบ่ฮู้จักคนบ่ได้ติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งก็จะเกิดความเสียหาย คนบ่เคยอย่างเฮา FC เฮาฮู้จักอีหลาดีพี่น้องก็บ่กล้าว่าเป็น fake news แต่ว่าซั่นคนบ่ฮู้จักล่ะ เพจนี้คนกดติดตามก็หลายเด้พี่น้อง เราจะไปโปรโมทได้มีรถมีบ้านประมาณนี้พี่น้อง จริงๆแล้วถ้าคนบ่ฮู้ว่าติดตามอีหลาก็จะเชื่อได้ว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาไปฝาก FC ทุกท่านที่เห็นข่าวลักษณะนี้ เห็นโฆษณาลักษณะนี้ ฝากกด report ด้วยครับเด้อเดี๋ยวเราไปฟังคลิปป๋อมแปมลำเพลิน Official มาเว้าพี่น้องฟังเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจไปฟังเลยครับ
เป็นการขอความช่วยเหลือสำหรับ FC แฟนคลับนะคะพี่น้องคะบ่รู้ว่าผู้อื่นสิค้นหาพ้อบ่แต่เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมา หลังจากที่ปอมแปมทำข่าวเรื่อง Facebook พี่หมอนโดนปิดไปแม่นบ่มันก็เลยเด้งขึ้นมาค่ะพี่น้องคะเป็นเหตุบังเอิญเดี๋ยวเด้อค่ะ คืออยากให้ นี่นะคะ คือช่องนี้นะคะนี่ ขยี้ข่าวบันเทิง อาจจะเป็นเพจปลอมนะคะ แล้วเอามาปั่นนะคะ ใส่รูปอีหล่าใส่รูปอุ๋งอิ๋งโปรโมทเว็บ ซึ่งพ่อโจก็เคยถือค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกัน นี่ค่ะพี่น้อง คือสิว่าจั่งใดล่ะ คือแบบว่าทำได้น่าเกลียดอีหลี อุ๋งอิ๋งไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะคะ เบิ่งเอาไปเฮ็ดนี่เด้อว่ามันส่องเอาคือ นี่ค่ะพี่น้อง รถปอมแปมมันแล่นอยู่ เบิ่งฝากไปกด report ช่วยกันด้วยนะคะ คนเบิ่งบักหลายเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับนี่นะคะคลิปนี้ เบิ่งเอาไปแปะเฮ็ดค่ะพี่น้อง ช่วงนั้นนะคะพ่อแหลมได้ไปแจ้งความ
ไปแล้วพี่น้องฟังแล้วพ่ออันนี้เข้าใจบ่อันนี้อย่าลืมพี่น้องเข้าไปเป็นหูเป็นตาแฟนซอยอีหล่าอุ๋งอิ๋งซอยไผกระสร้างที่เป็นครอบครัวของสาวน้อยแพงที่โดนแนวนี้มันเป็นการแอบอ้าง ให้เสื่อมชื่อเสียงคนบ่ฮู้ก็อาจจะเชื่อก็อาจจะเชื่อจริง คนฮู้ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดก็คือก็บ่เชื่ออยู่แล้วพี่น้องผู้ที่ตามอีหล่าเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็จังไดน้องก็บ่มีผู้ใดเชื่ออยู่แล้ว แต่ว่าคนบ่ได้ติดตามจะเชื่อก็ฝากทุกท่านเป็นหูเป็นตาคลิปนี้ฝากเตือนมาเตือนFC ทุกท่านท่านเห็นแล้ว ก็ฝากกด report กดรายงานให้นำแน่นะครับ พี่น้อง เพื่อจะบ่ให้ไปเฮ็ดกับคนอื่นอีกครับ คลิปนี้เอาความเคลื่อนไหวข่าวสารฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมนะครับเด้อฝากสมนอซ่อน กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ